จินตนาการฉันกับเธอเรารักกัน ไหมพอเริ่มมีแสงส่องทางและพอฟ้ากระจ่างเธอก็จางหายจริงหรือนี่ความฝันผมผูกพันกับยามวิกาลความเป็นจริงฉันทรมานเก็บคุณไว้ในจินตนาการ
มันจริงมากพี่เหยียบตีนใครมาเนี่ยผู้มีสีต้องร้อนตัวรับกันไม่ได้แน่ๆเมื่อก่อนผมก็โดนบ่อยขับมอไซค์แม่งตั้งด่านผมไม่ได้โดนประจำ
โคตรเจ๋งอะครับ กาลิชชี่เมืองไทยนี่หว่า หนังแม่งโคตรจริงเลย สังคมไทยทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ คนไทยเสือกกระแดะรับไม่ได้กันเอง
ผมลืมทำชื่อเลยไม่ได้ขอเบอร์เลยไม่ได้ add ไลน์ดินเป็นพยานคืนบาปยิงชาย คุณอัพเฟซว่า fuck love ไรศรัทธาในความรักสวยแสบซ่าสุดซนเลยคนมากดเป็นร้อยเป็นไลค์เอ็กเพลนแม็ก subscribe ไม่มีใครรู้ ว่า the fuck she do ถึงไหนแต่มากดคอมเมนต์แค่ได้กดเธอไว้ fuck that ฟ้าสางแยกทางดูระยำ
คนสมัยเนี้ยรู้จักศีลธรรมกันบ้างไหม สังคมเสื่อมลงมาก คิดจะทำอะไรก็ทำ ถ้าคนต่างชาติได้ดูภาพลักษณ์กุลสตรีไทยจะเป็นยังไง
มันน่าอายไปไหมคะ คุณแม่สอนมาให้รักนวลสงวนตัว หนูก็ไม่เคยอ่ะแบบว่าผู้หญิงไปโมกให้ผู้ชายอย่างไปเอากันในรถ มันประเจิดประเจ้อเกินไปหรือเปล่าคะ
โป๊อย่างเงี้ยทำหนัง เอ วี เลยวะพี่ ดูแล้วเสียมันกับหนัง X แต่ก็เจ๋งดีกล้าทำคิดอีกทีนะ ถ้าหนัง X มีเรื่องราวแบบเนี้ยก็น่าจะดีฮะ
ที่นี่เมืองพุทธนะครับ ภาพลักษณ์วัฒนธรรมไทยเสียหายหมด ไม่ทราบผู้กำกับจบจากอังกฤษเนี่ยต้องการทำหนังส่ง อี ยู หรือยังไง นี่มันไม่มีความเป็นไทยเหลืออยู่เลย เราคนไทยทำไมไม่เคารพขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีของเราไว้ล่ะครับ
จงใจขายเซ็กมากเกินไปหรือเปล่าคะ รับไม่ได้ค่ะ ดูถูกผู้หญิงมากเกินไป ไม่สงสารผู้หญิงที่ไม่ดูบ้างเหรอคะ
กระซิบ slowing วางแต่งตัวเหมือนนิโกลเรื่องก่อนผมในผ่าน อยากจะ take care คุณสัก all day all night long เอาตาคุณไว้มอง Hold your arm but still so cold เป็นของเราเสียดีดีไม่ต้องมานั่งโกหกเธอลุกขึ้นจากเตียง so what สายตาเธอว่างเปล่าทั้งที่ได้ข่าวว่า so hot จึงไม่แปลกใจที่เธอจากไปไม่ลา ได้แค่ร่างกายแต่ว่าหัวใจไม่มา
มันต้องเป็นหนังแบบนี้สิ คนเรารักกันอ่ะ ไม่จำเป็นต้องแบ่งเพศหรอกว่าใครเพศอะไร คนเราทุกคนอ่ะ สามารถรักกันได้ เพศอย่างเงี้ยก็รักใครได้เหมือนกัน
รู้สึกชอบมากค่ะ ถ้าพูดถึงหนังในปัจจุบันกระเทยจะมีบทบาทแค่เป็นตัวตลกทำให้คนหัวเราะนานๆจะมีหนังสักหนึ่งเรื่องที่จะพูดในแง่บวกของกระเทย พูดในเพศของเราที่เป็นปกติ บางทีเราก็แอบน้อยใจนะคะ ว่าทำไมเราก็เป็นคน เราไม่ใช่ปีศาจนะคะ ที่จะทำให้พวกคุณมารังเกียจพวกเรา เราก็คือคนหนึ่งคนค่ะ
ติดประกาศเปรียบเป็นหนังสือที่เราไม่อยากจะพลาดอ่าน อย่าถือสาสถานการณ์ที่คาดต่าง ในห่วงเวลาที่จับขาเธอพลาดหว่าง มันเป็นช่วงเดียวกันกับที่เงาเราฟาดผ่าน หนึ่งแมงเม่าที่รู้ตัวว่าไฟลวงคงไม่สะกิดดวงใจหากเธอคว้าใครไปควง ไม่มีร้อนใดได้เท่ากับไฟในสวงแล้วจะนึกย้อนไปยายหากเราต่างใช้ใจตวง
เซอร์ไพรส์มากครับ ไม่คิดว่าน้าแอนนาจะร้องแรปได้เก่งขนาดนี้ แต่ว่าไหนๆก็มีเพลงแรปแล้ว น่าจะมีเพลงเกาหลีบ้างนะครับ
โห เดี๋ยวร้องแรปก็คิดว่าจะมีเพลงเกาหลี ไม่เห็นมีตรงมีเต้นเลย หนังมีแต่เรื่องเครียดๆอ่ะ ไม่เกาหลีเลย
หยุดอย่าเพิ่งวางครับเพียให้กับผมคนนี้ได้อธิบายสักนิดหน่อย